ทำภารกิจเสร็จสิ้นเจ็ดวันต่อ บี ได้มาอยู่ที่ท่าเรือ พวกได้ว่างแผนการบุกชนเผ่าญี่ปุ่น อีกสองอาทิตย์ชอทุ่งหญ้าที่ชนเผ่าญี่ปุ่นยึดไว้ได้ พวกเขาจากทำผูกข้าวโพดและข้าวสาลี และเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด ตัดมาออกมาจากฟาร์ม สี่สิบ กิโลเมตร มีกลุ่มคนประมาณ สิบห้า คน พวกได้นอนแนวยาวที่กำลังจ้องมองที่ขบวนคนส่งห่าง สองร้อย เมตร มีรถม้าคนอาหาร ห้าสิบ คัน ไปยังฐานที่มั่นพวกเห็นว่ามีทหารม้าคุมกันประมาณ หนึ่งพัน คน และ เผ่าออก ห้าร้อย และเผ่าก็อบลิน ห้าร้อย ตัว พวกได้เดินข้ามรถม้าที่มีมนุษย์มนุษย์อยู่ พวกมันกำลังคุยกันมาเรื่อยด้วยเสียงดัง พวกคิดว่าแถวนี้เป็นเขตของผู้มัน ที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้จากนั้นหัว หน่วยได้สั่งโจมตีหน่อยโจมตี ทั้งสองหน่วยได้วางตัวเป็นแนวยาว พวกออกได้กลิ่นบางพวกมันได้หยุด แล้วหาที่กลิ่นมา พวกมันได้เห็นห้าหัวที่ได้นั่งคุกเข่าข้างเดียว จากนั้นได้ยินเสียงดังแสนแก้วหู เนื่องจากพวกมันหูดีมาก ควันสีขาวทั้งสองฝั่งพุนตรงใส่รถม้าระเบิดดัง สนั่นข้าวโพดที่บรรทุกมาแตกกระจายทั้งสิบคันเหล่าทหารที่อยู่ใกล้ได้ถูกแรงอัดระเบิดกระเด็นออกไปเหล่าม้าและผู้กำลังแตกตื่น จากนั้นเสียงปืนดังขึ้นปังปังปังเหล่าทหารที่กำลังแตกตื่นได้ร้องขึ้น อ้าอ้าแล้วล้มลง จากนั้นได้มีเสียง อาร์ พี จี อีกครั้ง รถม้าที่บรรทุกข้าวสาลีระเบิดขึ้นอีกหลังหัวหน้าพวกออกตะโกนขึ้นแล้ว ชิ่งไปทางกลุ่มพุ่งมาพวกก็ตะโกนขึ้นพร้อมกัน แล้วพวกได้แยกกันไปส่วนพวกกอบลินเห็นออกวิ่งทางกลุ่มควัน พวกมันได้วิ่งตามไป ส่วนทหารม้าส่วนหนึ่งคุมกันรถม้า ส่วนอีกหกร้อยคนได้แยกไปทั้งสองฝั่ง จากนั้น แอล พี จี ได้ยิงใส่กลุ่มทหารม้า เสียงระเบิดดังยังไม่หายเสียงปืนทุกดังสนั่น ขึ้นปังปังไปห้านาที หัวหน้าหน่วยได้สั่งหยุดยิงทหารม้าที่เหลือห้าสิบตัว ได้กลับไปยังรถม้าส่วนเผ่าอได้ตายไปมากเหลือสี่สิบตัว และมีบางส่วนหนีไป และยังมีพวกที่ถูกยิงแต่ไม่ตายก็ร้องดวามเจ็บปวดและของความช่วยเหลือ กระสุนปืนทุกกระบอกหมดไปถึงสองร้อยนัดหัวหน้าหน่วยได้บอกให้ทหารม้าที่รออยู่ หลังจากนั้นทหารม้าเผ่าแดงห้าร้อยคนและมีหน่วยแวมไพร์ห้าสิบ ตัวคณะที่ผู้คนที่ขบวนกำลังแตกตื่นพวกเขาเห็นว่าเสียงดังเมื่อกี้เงียบไปแล้วพวกเขาที่จะทำอะไรต่อได้ยินเสียงม้าวิ่งหลังหันไปตามที่เสียงดังมาเห็นทหารม้า นับร้อยคนส่วนด้านหลังมีม้าธงสีแดงห่างสามร้อยเมตรหัวหน้าขบวนนี้เขาได้หันดูรอบตัวเห็นว่าเขาเหลือทหารห้าร้อยคนและเผ่าอหนึ่งร้อยตัวและเพกอบลินห้าสิบตัวเขาได้สั่งทหารม้าที่กำลังแตกตื่นขีดล่าง ทุกคนฟังข้าพวกเราอย่างไปกลัวพวกมันมีแค่ทหารม้าห้าร้อยตัวพวกมีถึงหกร้อยคนพวกคือใครขีดล่างทุกคนพวกเราคือเผ่าอีญี่ปุ่นที่แข็งแกร่งจากทหารม้าและอได้ป้องกันรถม้าได้วิ่งเข้าทหารม้าแดง ทหารทั้งสองฝ่ายได้แตกขบวนรบจากหน้ากระดาษได้แยกออกเป็นสองทางจากนั้นพวกเขาได้หยิบทูนขึ้นมายิงเนื่องจากพวกยังห่วงกันหนึ่งร้อยเมตรทูนชุดแรกไม่ถูกของเผ่าม้าแดงส่วนทหารเผ่าอีญี่ปุ่นตกตายไปห้าสิบ คนส่วนใครที่ยกโหลป้องกันไว้ได้แต่ก็เจาะโลได้และแทนแขนข้างที่ถือโล ได้มีแสงสีแดงกระพริบสองครั้งได้ระเบิดตูดความแรงเทียบเท่ากับระเบิดมือสามลูกเนื่องจากสองอาทิตย์ที่แล้วหัวหน้า เผ่าม้าแดงได้ไปของบีทำทูนแบบใหม่ธนูแบบใหม่ที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ออกแบบมามันขึ้นมาเหล็กเหล็กตัว C ไลลิฟแชนแนลคือเหล็กที่มีลักษณะพื้นที่ภาคตัดขวางคล้ายอักษรรูปตัว C เป็นเหล็กที่มีคุณสมบัติแข็งแรงคงทนต่อการกัดกร่อนมีน้ำหนักเบาและมีความยืดหยุ่นสูงในการนำไปใช้งานโดยเฉพาะงานโครงสร้างขนาดเล็กสามารถยิงได้ไกลสุดสองร้อยเมตรสามารถยิงเจาะเหล็กสามนิ้วในระยะหนึ่งร้อยเมตร และสามารถยิงได้ทั้งลูกธรรมดาและลูกหัวระเบิดมีน้ำหนักรวมสองกิโลกรัมตัดที่การต่อสู้ต่อหัวหน้าทการม้าหลังเขาได้เห็นภาพตรงแล้วเขาก็ตกใจมากเนื่องธนูเผาม้าแดง มีความแม่นยำกว่าของพวกและยังแรงอีกแทนยังมีหินเวทมนต์ระเบิดอีกเขาได้สั่งให้ทุกเปลี่ยนลูกธนูเป็นหินเวทมนต์ระเบิดขีดล่างทุกคนเป็นลูกธนูเป็นหินระเบิดขณะที่พวกเขากำลังเล็งยิงอีกครั้ง ฝนธนูจำนวนมากจากทหารม้าเผ่าม้าแดงได้ตกมาใส่พวกครั้งที่มีนักรบของเขาตกตายไปอีกห้าสิบคนส่วนใครที่ถูกยิงแล้วไม่ตบหลังมาก็ได้เกิดระเบิดขึ้นหัวหน้านักเขาคิดว่าถ้าอยู่ระยะไกลแบบนี้พวกเสียเปรียบแน่ จากนั้นเขาได้ตะโกนขึ้นขีดล่างทุกคนยิงหินระเบิดใส่แล้วต่อสู้ระยะประชิดจากนั้นพวกเขายิงใส่แล้วบังคับมาเข้าไปใกล้แล้วยิงอีกครั้งมันได้ผลแต่ก็ไม่มากเท่าไร เนื่องทูลพวกยิงได้ทะลุโลเสริมเหล็กแต่ก็มีบางคนถูกหินระเบิดได้ตกม้าไปพวกเขาใช้เวลาไม่นานได้พวกเขาได้ต่อสู้ระยะประชิดจากทั้งสองฝ่ายได้แทนดาบและได้กระแทกโล่ใส่กันแล้วหอมการต่อสู้อย่างดุเดือดส่วนทหารม้าเผ่าม้าแดงได้ชักปืนพก เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ยิงปังปังปังอ้าอ้าจากได้มีคนตะโกนขึ้นพวกมันมีพ่อมดอ้าอ้าจากนั้นพวกคนที่จะหนีพวกมันก็หนีไปได้ไม่ไกลได้มีเสียงดังตามหลังปังปังอ้าอ้าในการรบใช้สิบนาทีได้เก็บพวกทหารที่เหลือรอดไปได้ พวกเขาจงใจปล่อยทหารม้าไปสี่คนเพื่อไปแจ้งข่าวยังค่ายตัดมาทางพวกออร์คที่เหลืออยู่ที่ขบวนรถม้าหลังที่พวกมันได้เห็นกองทัพม้าที่แข็งแกร่งยังพายแพ้อย่างง่ายได้กองทัพม้าที่กำให้พวกหวาดกลัว จากนั้นพวกได้หันดูพวกเดียวกันว่าตัวนั้นเองไงยอมแพ้หรือสู้ต่อมีออร์คตัวหนึ่งได้หันไปเห็นกลุ่มคนเดินมาระยะหนึ่งร้อยเมตรทางพวกมันและเดินแถวหน้ากระดาษแล้วหยุดห่างห้าสิบเมตรและอีกส่วนหยุดห่างสามสิบ ทั้งสองฝั่งและมีเสียงตะโกนขึ้นให้พวกมันยอมแพ้ขีดล่างทหารฟังทางพวกคุณถูกรอบไว้แล้วทิ้งอาวุธแล้วนอนลงกับพื้นจะให้เวลาสิบวินาที จากนั้นเสียงนับถอยหลังสิบเก้าถึงพวกออร์คที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่สันหลังได้หนาวเย็นพวกมันได้พากันทำตามจากนั้นรถถังสี่คันได้วิ่งขึ้นมาจากเนินทุ่งหญ้าจุดที่ทหารม้าวิ่งขึ้นมา จากนั้นทุกหน่วยทั้งสี่เส้นทางได้แจ้งไปยังฐานใต้ดินได้ทำแผนสองบุกไปยึดฟาร์มที่เป็นที่ ผลิตอาหารเพื่อดึงดูดความสนใจมายังพวกเขาเพื่อรอให้ทัพใหญ่จากทัพเสร็จได้ทุกหน่วยได้ถามเรื่องเฉลยศึกมีอยู่สองเส้นทางที่จับเฉลยศึกได้พวกเขาได้ทำตามกฎสงครามพวกเขาได้หยุดพักหนึ่งวันก่อนเดินทางไปต่อสาม วันต่อมาทหารม้าที่หนีรอมาได้มาถึงค่ายนะเวลา สิบแปดนาฬิกา ทหารยามประมาณยี่สิบคนที่อยู่หน้าค่ายหนึ่งในนั้นได้หันมาเห็นกลุ่มทหารม้าที่เส้นขอบฟ้าและได้เรียนทุกคนหันมาดูหนึ่งในนั้นกำลังเป่าแตรเตือนหนึ่งในนั้นได้ห้ามไว้หลังได้ใช้กล้องมองไกลเห็นว่า มีธงด้านหลังมีภาพสีเขียวและภูเขาใช้หกนาทีได้มาถึงค่ายแล้วไปบอกข่าวณเวลา ยี่สิบนาฬิกา ผู้นำสูงสุดได้เรียนประชุมด่วนผู้เผ่าต่างบางตัวกำลังกินข้าวบางคนกำลังฝึกการต่อสู้และบางคนกำลังเล่นสนุกกับผู้หญิงเผ่าม้าแดงลักษณะของคนเผ่าม้าแดงจะมีสีผิวสีขาวแดงอ่อนผู้ชายจะมีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรส่วนผู้หญิงจะสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรส่วนลักษณะของชนเผ่าอีญี่ปุ่นผู้ชายจะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติส่วนผู้หญิงจะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร พวกเขามีแต่ความสงสัยว่าทำไมขบวนรถม้าจะมาถึงปกติเวลา สิบแปดนาฬิกา และสงสัยว่าผู้นำสูงสุดถึงเรียกประชุมด่วนหลังพวงเข้าไปในเต็นท์ขนาดใหญ่กว่าเต็นท์อีก หลังทหารยามเปิดถ้าเขาไปมีแต่ความเงียบ จากนั้นโอดะโนบุนางะได้หันมองไปรอบเต็นท์ทุกคนยังเงียบอยู่แล้วเขาก็พูดขึ้น ขีดล่างโอดะโนบุนางะ พวกเจ้าทุกคนคิดว่าทำไมข้าถึงได้ประชุมด่วนหลังพูดจบเขาไม่หยุดพูดแล้วหันดูทุกเพื่อดูสีหน้าสีหน้าทุกคนมีอาการสงสัยอยากรู้อยากเห็นแต่พวกก็ได้เก็บอาการไว้ก่อนแล้วพูดต่อขีดล่าง โอดะโนบุนางะเมื่อสามวันที่แล้วขบวนรถม้า ที่จะนำอาหารจากฟาร์มมายังค่ายพวกเราเพื่อจะเตรียมตัวรับหน้าหนาวอีกสี่เดือนที่จะมาถึงนี้แต่มาได้ครึ่งทางได้ถูกโจมตีทั้งสี่เส้นทางพวกมันโจมตีคือเผ่าของม้าแดงพวกมันยังมีพ่อมดมาด้วยขีดล่างแม่ทัพ หนึ่งท่านครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ เนื่องจากพวกมันถูกพวกเราโจมตีทำให้มันหนีไปยังทางตะวันออก ขีดล่าง โอดะโนบุนางะ เรื่องนี้ก็เป็นจริงถ้าพวกมีนถูกช่วยด้วย เมืองเขียนออนละ ขีดล่าง แม่ทัพทัพคนที่สอง นายท่านครับ ถึงจากเป็นแบบนะแต่ ฟาร์มห่างจากที่นี่หนึ่งร้อยกิโลเมตร แทนยังเป็นความลับอีกครับ แล้ว และทุทุ่งหญ้าเขตพื้นแถวนี้ พวกได้ยึดไว้หมดแล้วครับ ขีดล่าง โอดะโนบุนางะ เรื่องที่ก็จริงแต่พวกยังจำ มันที่ทำลายกองทัพ พวกได้ไม่หลังทุกคนได้ฟังจบ พวกก็ได้เงียบทันที และไม่มีใครพูดต่อ และบนใบหน้าพวกเขาได้มีเม็ดเหงื่อออกมาเขาได้ดูแล้ว ได้คิดว่าถ้าไม่จัดการพวกจากไม่มีอาหารสำหรับหน้าหนาวที่อีก สี่เดือนที่จะมาถึงแน่เขาได้หันไปหา ท่านผู้เฒ่า ขีดล่าง โอดะโนบุนางะ ท่านผู้เฒ่าอาหารพวกเหลืออยู่เท่าไร ขีดล่าง ท่านผู้เฒ่า นายท่านพวกเราเหลืออาหาร พวกจากมีกินได้สองเดือนครับ ขีดล่าง โอดะโนบุนากะ ฮือ แม่ทัพหนึ่ง ผู้นำเผ่าอรับคำสั่ง ขีดล่าง แม่ทัพหนึ่ง ข้าแม่ทัพหนึ่ง รับคำสั่งครับ ขีดล่าง ผู้นำเผ่าอข้าผู้นำอรับคำสั่งครับ ขีดล่าง โอดะโนบุนากะ แม่ทัพหนึ่งเจ้านำกองทัพม้าสามสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์นายและทหารลาบสี่หมื่นนายไปยังทางที่หนึ่งสองส่วนผู้นำอรัฐเจ้าทำทัพไปหกหมื่นตัวไปยังทางที่สามสี่พวกมีเวลาสี่วันเพื่อเตรียมทัพใครพร้อมไปได้เลย จากนั้นทั้งสองคนได้รับแล้วได้พูดพร้อมกันว่า รับคำสั่งแล้วคำความเคารพแล้วโอดะโนบุนากะได้บอกให้ทุกเลิกประชุมได้สามวันตัดมาทางหน่วยโจรตีพวกเขาได้มาถึงทางเข้าฟาร์มแล้วพวกเขาได้หยุดห่างจากทางเข้าสามกิโลเมตรและตั้งฐานชั่วคราว ลักษณะทางทั้งสี่ด้านเป็นหน้าผาสูงสามสิบเมตรมีความกว้างที่ห้าร้อยเมตรและยังมีนักรบปีแอกตำการ ห้าพัน คนทั้งสี่ด้านและยังมีเครื่องยิงหน้าไม้ใหญ่อีกและเครื่องยิงหินแม่น้ำกว้างสี่สิบเมตร แทนยังมีสะพานที่สามารถยกขึ้นได้ยกได้ถึงจะมีข้าศึกบุกมาโจมตีก็ไม่สามารถบุกตีแตกได้ง่ายๆนอนสะจากมีปืนใหญ่ในโลกนี้มีปืนใหญ่พวกเขาเพิ่มจะเริ่มสร้างหน้าฐานรอบมีเต้นมีเต้นที่ใหญ่กว่าเต้นอื่น มีคนอยู่ในนั้นสี่คนมีคนวิทยุสองคน ส่วนที่เหลือเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วได้ทำทางไกลตรงกลางกล่องกระสุนเปล่าที่นำมาเป็นโต๊ะ ส่วนตรงกลางมีเครื่องเล่นภาพสามมิติ หัวหน้าหน่วยทั้งหมดพวกเขากำลังฟังแผนการจัด ท่าเรือแพสโต ขณะเดียวกันหัวหน้าหน่วยต่างๆได้บอกลักษณะภูมิประเทศและยังมีภาพถ่ายทางอากาศมีอาคารแต่ละด้านจะมีอยู่หกหลังพวกยังไม่รู้ว่าอาคารหลังเป็นห้องควบคุมสะพาน พวกเขาไม่อยากโจรตีผิดพลาดเนื่องจากพวกเขากลัวว่าจะเวลากับสะพานขีดล่างผู้บัญชาหลังจากพวกเราได้ฟังลักษณะภูมิประเทศแล้วเนื่องพวกเรายังไม่รู้ว่าอาคารหลังในเป็นห้องควบคุมสะพาน อีกสองวันพวกเราจากโจรตีขณะเดียวกันพวกคุณก็ไปเกี่ยวข้อมูลแทนตอนนี้ในค่ายเผ่าอีญี่ปุ่นเริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วอีกห้าวันจะมาถึงจุดที่พวกโจรตีขบวนรถม้าและอีกห้าวันจะมาถึงที่ฟาร์ม ให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมรับทุกเวลา ทับทับทับจากนั้นทุกได้คำสั่งแล้วเลิกประชุมจากนั้นทุกคนได้แยกย้ายไปนอนเหลือไว้แต่ยามวันต่อมาณเวลา สิบแปดนาฬิกา ทหารยามบนหน้าผาได้เริ่มจุดไฟคบเพลิงเป็นจุดและรอบหน้าผาพวกเขากำลังรอเวลาให้ฟังมื้อก่อนนี้วันบนฟ้าเมฆบังแสงสว่างจากดาวแล้วแสงจากดวงจันทร์ เหมือนกับฝนจะตกหัวหน้าหน่วยได้ยกนาฬิกาขึ้นมาดูเห็นว่าตอนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา แล้วจากหน่วยรบแวมไพร์ ยี่สิบ คนทั้งสี่ด้านได้วิ่งด้วยความเร็วสูงใช้เวลาหนึ่งนาทีมาถึงแม่น้ำขวางทางพวกได้แปลงร่างเป็นฝูงค้างคาวบินขึ้นไปยังด้านบนหน้าผาพอขึ้นไปแล้วบินมาหาหลบหลังอาคารหนึ่งในหก อาคารแล้วแปลงกลับไปเป็นร่างนักรบเผ่าม้าแดงพวกเขาใส่ชุดสีลายเขียวดำและยังมีทูลและปืนพก เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ติดกระบอกเก็บเสียงและระเบิดมือห้าลูก จากนั้นได้แบ่งเป็นสี่ทีมแยกกันไปแต่ละอาคารแต่ละ อาคารจะสูง สามสิบ เมตร กว้าง สามสิบ เมตร มีอยู่สามชั้น มีรูปร่างสี่เหลี่ยมทีมแรกได้เข้าหลังที่หนึ่งแล้วได้ให้อีกสองคนขึ้นไปด้านบนแล้วอีกสองคนเข้าไปในอาคารอีกคนอยู่ด้านนอนตัดที่สองคนที่ขึ้นไปด้านบนได้เห็น ทหารยามสิบคนและมีคบเพลิงและหน้าไม้ยักษ์และเครื่องยิงหินระเบิดอย่างละหนึ่งเครื่องจุดอยู่สี่จุด ส่วนตรงกลางมีห้องทางขึ้นลงสุดสี่เมตรกว้างสี่เมตรห้าคนกำลังยืนคุยกันอีกห้าคนกำลังย่างไก่ ได้หันไปตามเสียงตะโกนขึ้นพวกเขาเห็นนักรบยืนห่างหกเมตรซามูไรสิบคนชุดสีแดงที่ในมือถือให้เหล้าที่ทำมาจากดินเหนียวรูปลักษณ์วงกลม หลังคนทั้งสองคนไม่พูดอะไรพวกได้โยนเหล้าทิ้ง แล้วชักดาบออกมาส่วนทหารยามด้านบนได้เห็นพวกมันกำลังลงมาทั้งสองคนได้ชักดาบและปืนพกจากนั้นทั้งสองได้หันหลังชนกันคนหกที่ลงมาทั้งสองกลุ่มได้วิ่งสู้ทันที่พวกเขาก็เล็งทันปัง เสียงมันเบาเหมือนกับปัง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 ไออาอาทุกนัดถูกยิงใส่หัวทุกคนพวกที่กำลังวิ่งลงหลังถูกยิงได้ล้มตกมาและยังมีบางส่วนเร็ววิ่งลงไปตะโกนเรียกพวกที่นอนอยู่ให้ขึ้นมา พวกที่เหลืออยู่ด้านบนกำลังจะเป่าแต่จุดๆเขาก็รู้สึกเสียววาบที่หน้าอกหลังเขาหันมองดูพวกเขาเห็นรู้ธนูจากนั้นพวกได้สิ้นใจไปภาพได้ตัดไปมีคนธนูสี่คนที่ได้ยิงมาอีกอาคารที่ห่างไปหนึ่งร้อยเมตร ส่วนด้านหลังพวกมีการต่อสู้จากนั้นได้มีเป่าแต่จากเส้นทางที่สามและตามมาด้วยสองและสี่ จากนั้นหัวหน้าหน่วยได้บอกให้ทุกมารวมตัวที่อาคารควบคุมสะพานขณะที่พวกได้วิ่งมาได้มีนักรบมีตามจำนวนมาก ได้มีคนตะโกนขึ้นค่าพวกมันจะยึดอาคารควบคุมสะพานจากลูกหน้าไม้ยักษ์จำนวนมากยิงตามมากพวกเขาได้หลบไปซ้ายขวาตัดมาด้านบนอาคารคนวิทยุได้บอกตำแหน่งปืนคอและยังขอการโจมตีทางอากาศไม่ถึงนาที กระสุนปืนคอ สี่สิบมิลลิเมตร มันได้ตกใส่กลางกลุ่มซามูไรและอได้เกิดระเบิดขึ้น พวกเขายิงเป็นชุดละสามด้านที่อาคารชั้นสามพวกนักรบกำลังเอาลูกหน้าไม้ยักษ์หลังยกลูกขึ้นพวกเขาเห็นลูกอะไรบางตกลงมาสามสี่ลูก มีคนนำหนึ่งได้หยิกขึ้นมาดูจากได้มีเสียงระเบิดดังสนั่น จากนั้นได้เกิดระเบิดขึ้นอีกครั้งชั้นสาม ได้พังทลายลงมาจากนั้นได้พวกมันได้เริ่มยิงหินระเบิดในอาคารควบคุมสะพานหลังยิงได้หนึ่งลูกขณะหันมาเอาอีกลูกพวกเขาได้เห็นลูกอะไรบางอย่างที่มีขนาดเล็กอาคารสามหลังได้ระเบิดพร้อมกัน